ก่อนไปรับชมคลิป ใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ซื้อขาย ID เกมเราขอแนะนำเว็บ Z3 Shop มีบริการรับฟาร์มแมป Bloxfruit และกล่องสุ่มไก่ตันไก่พิการ หากใครสนใจลิ้งเว็บอยู่ใต้คลิปนะครับ